เป็นแฟนกันนะ เอวาเซย์เยสตอบตกลงเนทจากคู่จิ้นตอนนี้สถานะคู่จริงในชีวิต เรียกว่าเซอร์ไพรส์กันสุดๆไปเลยค่ะ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เมื่อยูทูบเบอร์คนดังอย่างเนทได้ขอยูทูบเบอร์คุณหนูหมื่นล้าน เอวา ปวรวรรณเป็นแฟนเป็นที่เรียบร้อย ท่ามกลางสักขีพยานกว่า 3,000 คนที่มาร่วมชมงานแข่งขันชกมวย Idol Fight ซีซั่น 3 ซึ่งบรรยากาศช่วงที่หนุ่มเนทหลังจากชกชนะเจ้าตัวก็ได้เอ่ยปากขอเอวาว่า ตอนนี้ผมสะสมแต้มมา 650,000 แต้มแล้ว และน้องบอกว่าวันหนึ่งถึง 1 ล้านจะยอมเป็นแฟนกับพี่ ก็เลยอยากจะถามว่าพี่ชกชนะวันนี้ หนูจะเพิ่ม 350,000 แต้มให้พี่หรือเปล่า ซึ่งสาวเอวาก็ตอบว่าให้ก็ได้ เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์ก็เป็นไปอย่างอบอุ่นเลยทีเดียวค่ะ สาวเอวาถึงกับยิ้มไม่หุบในสิ่งที่หนุ่มเนทตั้งใจทำให้ด้วยตัวเอง หลังจากที่ครั้งแรกทั้งคู่ก็ได้มาเจอกันในงานนี้เมื่อ 8 เดือนที่แล้ว ต่อจากนั้นก็ได้ศึกษาดูใจกัน พร้อมทั้งเรียนรู้นิสัยซึ่งกันและกัน และยังช่วยคิดสร้างคอนเทนต์ดีๆออกมาให้แฟนๆได้อมยิ้มกันตลอด ซึ่งจากวันนั้นจนวันนี้สถานะของทั้งคู่ที่แฟนๆต่างส่งเสียงเชียร์มาตลอด จากคู่จิ้นกลายเป็นคู่จริงในชีวิต เรียกว่าเป็นเรื่องราวที่ดีต่อใจเป็นที่สุดเลยค่ะ